ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ก็เป็นวันที่เด็กๆมีความสุข
นั่นโยมนะ
คุณครูก็มีความสุขด้วยเช่นกันนะคะ ในเวลานี้นะคะ คุณครูขอ สิ่งที่คุณครูนับถือเนาะก็คือพระเจ้าของคุณครูนะขออวยพรให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ ให้เป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่เก่ง แล้วก็พระเจ้าคุ้มครองลูก แล้วก็ครอบครัวของลูกทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาด
นี่ถ่ายวิดีโอไปให้คุณแม่ดู
ฉลาดในเรื่องของ
คนไหนดื้อเดี๋ยวคุณแม่ร้องไห้นะ
อารมณ์ความคิดนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นนะคะ
แม่เสียใจนะส่งลูกมาเรียนมาดื้อ
ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุก